สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Pny นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต patch HoN patch อะไรนะพี่แป๊ะ
สี่จุดเก้าหนึ่ง
สี่ สี่จุดเก้าจุดหนึ่งใช่ปะ
เออ
โอเคเดี๋ยวยืนรอนานแล้วชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีแล้วฮีโร่แม่ง เอ เอฟ เค ทั้งเกมเลยพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็อัปเดตคร่าวๆก็คือเดี๋ยวผมแยกเป็นฝั่งนะ คือฝั่งนี้ก็คืออัปเดตแบบ ถ้ามีคาถาฟ้ามันจะมีเอฟเฟกต์แสงออกมานะครับ ดูมังกี้ก็จะมีแสงที่กระบองอย่างนี้นะครับ แล้วก็โซจะมีแสงออกมาอย่างนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอัพเป็นทุกตัวหรือเปล่า แต่มันเขาเขียนบอกไว้แค่นี้นะครับ ว่ามีแค่ประมาณนี้แหละที่อัปเดตแบบมีเอฟเฟกต์ติดตัวแบบเป็นแสงนี้นะ แล้วก็จะมีฟินนะครับ ฟินนี่เท่เลยแบบมีตาไฟตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบปืนอะตรงเนี้ยเห็นไหม เป็นไฟออกมาในโคตรเฟี้ยว นะครับ แล้วก็เรื่องของคาถาฟ้านะครับ ที่ปรับมานะครับ ก็จะมีอยู่แบบสี่ตัวคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่แบบยกยกมาทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ทั้งหมดก็เดี๋ยวทิ้ง ลิงก์รายละเอียดไว้ไปดูนะครับ ก็จะยกมาแค่คร่าวๆสำหรับบางตัวที่อัปเดตมาเยอะๆนะ ก็จะมีสี่ตัวนะครับ มีวิลเลแล้วก็ป๊อปเป็ดนะครับ แล้วก็แบ็กสมิธแล้วก็ อา War Beast นะครับ ก็ War Beast นี่ก็คือ โกงเลยนะ ไอ้ War Beast นี่ไม่เกี่ยวกับทาฟ้านะก็คืออันนี้คือแบบ ulti มันจะเกรียนอะ ulti ก็คือจากเดิมนะครับ มันวิ่งที่ห้าร้อยห้าสิบนะ มันปรับ เป็นหกร้อยห้าสิบแล้วนะ คือแบบวิ่งเร็วมากอะแบบสมมุติถ้าจะไล่ใช่ไหมกด ulti ก็คือ ดูวิ่งดิ ขนาดไม่แบบวิ่งแบบหกร้อยห้าสิบอะก็คือวิ่งไล่ได้ทั่ว map อะ โคตรโกง War Beast เป็นไง วิ่งโคตรเร็วแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ Blacksmith นะครับ อ่า Blacksmith ที่เขาอัพมาก็คือ ถ้ามีคาถาฟ้านะครับ ก็ใช้ mana ลดลงนะครับ ก็คือ ulti นะครับ จากเดิมนะครับ ใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุด ก็ลดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุดนะครับ อ่าแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นวิสเลเยอร์นะครับ ทุกคนก็อ่ามีคาถาฟ้านะครับ ปรับใหม่นะครับ ทุกคนก็คือคาถาฟ้าของเขานะครับ จะเพิ่มความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มอีกแล้วนะครับ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือว่าโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวลองยิงเดโวให้ดูนะ มันก็ไม่แรงขนาดนั้นดีกว่า แต่อันนี้มันมันเวลวันเวลเดโวมันถึกเนาะ เวลตันจะยิงประมาณสี่ทีตาย ตึง แต่คงไม่มีใครมานั่งยิงเดโวสี่ทีหรอก อ่า แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ป๊อปเป็ดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ลดลงนะครับ จาก สามร้อย นะครับ เหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็คือลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ulti ของเขานะครับ <coughs> เวลามีกระทาฟ้านะครับ ทุกคน ก็คือจะจะลดลดลงนะครับ ก็คือจากเดิมนะครับ ulti เขานะครับ จะคูณความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลดลดลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown ก็ลดลงไปตาม ความแรงเสียหายด้วยนะครับ ก็คือ cooldown จากเดิม ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยยี่สิบ วิเป็น ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ถึง ร้อยสิบ วินะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นคาเคนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ skill นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ skill ulti นะครับก็จะเพิ่มนะครับอ่ะมานี่ตีทำไมวะเดโวอ่ะ ulti นะครับก็จะแบบจะวงใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ skill การไถนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนแรกนะครับมันมันไม่ได้เพิ่มระยะไกลนะครับคือแบบมันจะพุ่งเร็วกว่าเดิมนะก็คือ จากจากการถ่ายปกติใช่ไหมมันถ่ายแค่แปดร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้มันถ่ายประมาณพัน unit นะครับ ก็คือแบบมันจะถ่ายเร็วกว่าเดิมอะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับ ครับประมาณนี้นะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับคือดังเคนนะครับ ก็ดังเคนนี้ก็จะอัปเดตมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ AGI พื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบสอง ไป สิบสี่ นะครับ ชาร์จสูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับ ชาร์จจาก สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ เพิ่มเป็น สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก สี่สิบห้า นะครับ ค่าหลบหลีกอ่าสูงสุดและค่าระยะเวลา stun debuff เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบหก ยี่สิบสี่ สาม สามสอง สี่สิบ เป็น สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามหก สี่ห้า นะครับ แล้วก็นะครับการ heal จากการชาร์จหมดลงเพิ่มขึ้นจาก หก หน่วยเป็น เจ็ด หน่วยนะครับ ทุกคน อ่ะแล้วก็ความเสียหายกายภาพของเขาลดลงนะครับ ทุกคนลดลงจาก สามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อย เป็น สองร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ ห้าร้อย นะครับสำหรับตัวดังเคนนะครับอ่ะนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของของนะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็เราไปดูชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น Berserk นะครับ Berserk นะครับลดลงนะครับ จากเดิมแล้วเวลากดซื้อนะครับ ก็ จะเพิ่ม damage ให้ตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้นะครับลดลงนะครับ อ่าเหลือ ห้า นะครับ แค่ ห้า เพิ่ม damage มาแค่ ห้า นะครับ เวลาซื้อ Berserk มานะครับ แล้วก็นะครับโบนัสความเร็วโจมตีนะครับ ก็คือ อ่าความเร็วในการโจมตีนะครับ ลดลงนะครับจาก ยี่สิบ เป็น สิบห้า นะครับ ทุกคนแล้วก็ Berserk นะครับขึ้นราคาด้วยนะครับ จากเดิม สองพัน เป็น สองพันสองร้อย นะครับ ทุกคนของชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือเกราะสะท้อนนะครับ ที่เรียกกัน Blade Mail นั่นเองนะครับ ทุกคน อ่าแล้วก็นะครับ ก็ Blade Mail นะครับ ก็ที่ เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือเหมือนจะโกงเลยนะครับ ถูกใจแบบพวกอ่าสายแทงอะไรอย่างงี้นะครับ เวลาออก Berserk มากดแล้วแบบให้แบบพวก carry มันตีเจ็บๆอะไรอย่างงี้นะครับ ทุกคนก็ระยะเวลานะครับ อ่าลดลงนะครับ เวลากดนะครับ เออมันมันกดลงนะครับ อ่าเวลากดนะครับ จากเดิมนะครับห้าวินะครับ ลดเหลือแค่สี่วินะครับ เนี่ยกดก็มีแค่สี่วินะครับอยู่ได้แค่สี่วินะครับ แต่มันโกงที่ตรงนี้นะครับ ก็คืออ่าความเสียหายในการสะท้อนกลับไปนะครับ จากเดิมนะครับหกสิบห้านะครับ ปรับขึ้นนะครับ ขึ้นจาก หกสิบห้า ขึ้นเป็น แปดสิบ นะครับ ก็คือจะโดน damage ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จาก หกสิบห้า นะครับ ปรับขึ้นนะครับ แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สามสิบ วิเป็น สี่สิบ วินะครับ ทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ของชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือ power supply นะครับ ก็คือปรับใหม่นะครับ ทุกคนก็ จะขายแยกมันมันจะไม่มีชิ้นส่วนแยกของ power supply เลยนะครับ ก็คือถ้าซื้อก็ซื้อแบบตรงๆเลยนะครับ ราคา สองร้อย นะครับทุกคนแล้วก็ปรับใหม่นะครับ ลดอาชาร์จลงนะครับ จากเดิมแล้วชาร์จได้ สิบห้า ได้ สิบห้า ชาร์จใช่ไหมครับ แล้วก็กดแต่ตอนนี้ลดลงนะครับ เหลือแค่ สิบ ชาร์จนะครับ แล้วก็ปรับใหม่นะครับ ก็เพิ่มค่าการฟื้นฟูนะครับ บวก สิบ นะครับ จากแต่ก่อนนะครับ บวกแค่ สิบ นะครับ ตอนนี้เป็น สิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดต่อชาร์จนะครับ เพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบสอง หน่วยนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ power supply แล้วก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ของชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือกิมมอนะครับ ทุกคนก็ patch ที่แล้วนะครับ ปรับมาโคตรโกงเลยนะครับ patch นี้ก็คือเขาลดลดลดความโกงมันลงนะครับ เหมือนว่ามันจะโกงไปนะครับ ก็ลดอ่า ลดการ stun ลดลงนะครับ จากตอนแรกนะครับหนึ่งวินะครับ เป็น ศูนย์จุดหก วินะครับ แล้วก็ราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ห้าพัน นะครับ เพิ่มเป็น ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ทุกคนแล้วก็ มันก็จะปลดได้บางตัวนะครับ แต่ก่อนนะครับอ่า patch ที่แล้วนะครับแอคคือปลดได้นะครับ แต่ patch นี้แอคปลดไม่ได้แล้วใช่ไหมนะครับ ทุกคน อ่าสมุดปลดไม่ได้แล้วนะครับ ก็แต่ถ้าวิทเลตันอะไรอย่างงี้ก็ปลดได้นะครับนี่ปลดได้นะครับ ล้างได้ล้างได้ แล้วก็ป๊อปเป็ดนะครับ ก็ล้างได้นะครับ ถ้าเป็น skill แบบพวกนี้ล้างได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าจับหัวล้างไม่ได้นะ นี่ในอย่างนี้นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตมาคร่าวๆนะครับ ผมยกตัวอย่างมาให้เฉพาะอ่า ตัวที่มันอัปเดตมาเยอะๆนะครับ แต่ตัวที่อัปเดตมาน้อยๆก็ไม่ได้ยกยกตัวอย่างหรือเอามาให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์อ่า ไว้ให้นะครับ ว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างแล้วก็ลองไปอ่านดูนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว